สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ ก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ในเรื่องของการหาครนนะครับอ่าแต่เราจะใช้คือการหารนะครับอ่าการหารนะครับวันนี้ครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยอ่าก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการทำคลิปนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครูอุ้มด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ หาครนของ สิบแปด และ สามสิบ นะครับ วิธีทำนะครับ เราก็เอา อะไรครับ เอา สิบแปด และ สามสิบ มาตั้งหารโดยการหารสั้นนะครับ เราก็หาจำนวนนับมาหารให้ลงตัวได้ทั้งสองจำนวนเลยทั้ง สิบแปด และก็ สามสิบ นะครับ ครูอุ้มเห็นแล้วเอา สาม มาหารครับ สาม สาม อะไรได้ สิบแปด ครับ สาม หก สิบแปด สามสิบ เป็น สามสิบ หารต่อได้ไหมครับ ได้นะครับ ก็เอา สอง มาหาร สอง อะไรได้ หก ครับ สอง สาม เป็น หก อ่า สอง ห้า เป็น สิบ นะครับ หารต่อได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะหารได้ต้องหารลงตัวทั้งสองจำนวน นะครับ ดังนั้นนะครับ ครน ของ สิบแปด และ สามสิบ คือ คืออะไรครับ เราจะเอาจำนวนทั้งหมดมาคูณกัน ก็คือ เอา สาม ขึ้นก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะงง ก็จะได้เป็น สาม คูณ สอง คูณ สาม คูณ ห้า ใช่ไหมครับ ถามว่า สาม คูณ สอง คูณ สาม คูณ ห้า มาจากไหน ก็คือ เอา เอาจำนวนที่เรานำมาหารนะครับ ก็คือจะเป็นรูปตัว L เนาะ ตัว L เนี่ยก็คือเอา สาม คูณ สอง คูณ สาม คูณ ห้า นะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ อ่า ก็ตอบได้เลย ชึบ อ่ะ เก้าสิบ นะครับ เรียบร้อยหนึ่งข้อ อ่า อ่า เดี๋ยวครูลบ สีแดงตรงนี้ออกให้ก่อนนะครับ อ่า โอเค อ่า ที่เรา เอามาหารนะครับ ก็คือตัวเศษนะ แล้วก็จำนวนนับที่เรา เหลือนะครับ ก็มาคูณกัน ก็จะได้เป็น ครนนะครับ เรามาดูกันในข้อที่สองครับ จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองครับ วิธีทำเหมือนเดิมเลยนะครับ จำนวนนับก็คือหาครน.ของ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ตั้งหารเหมือนเดิม ง่ายๆเลยครับ เป็นเลขคู่เนาะ อุ้มเอาสองมาหารก่อนเลย สองอะไรได้ยี่สิบครับ สอง สิบเป็นยี่สิบ สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่นะครับ ก็หารต่อได้เลย สองเหมือนเดิมครับ สองอะไรได้สิบครับ สอง ห้าเป็นสิบ สองอะไรได้สิบสองครับ สอง หก สิบสอง หารต่อได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ก็สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้น ครน.นะครับ ของ ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ ก็คือ อะไรครับ สองคูณสองคูณ ห้าคูณหก นะครับ สองคูณสองคูณห้าคูณหก ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็ตอบได้เลยครับ ข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียบร้อย ไปกันต่อเลยในข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม หาครน.ของ ยี่สิบเจ็ด หก และ หกสิบหก นะครับ วิธีทำ เราก็ ยี่สิบเจ็ด และ หกสิบหก ปึ๊บ มาตั้งหาร จำนวนนับที่มาหารได้ทั้งสองจำนวน คูณเห็นแล้วนะครับ สาม สาม สามารถหารได้ลงตัว สาม อะไรได้ยี่สิบเจ็ดครับ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม อะไรได้หกสิบหกครับ สาม คูณกับ สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ไม่ใช่สิ สาม คูณกับ ยี่สิบสอง อ่า เดี๋ยวลบก่อน ต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ ครูอุ้มเบอร์นะครับ อ่า สาม สอง เป็นหก สาม สอง เป็นหก นะครับ หารต่อได้ไหมครับ หารต่อไม่ได้ก็สิ้นสุดการหารเลยนะครับ อ่า ดังนั้นง่ายไหมครับ อ่า ง่ายนะครับ ครน.ของ ยี่สิบเจ็ด และ หกสิบหก ก็คือ สาม คูณ เก้า คูณ ยี่สิบสอง นะครับ สาม คูณ เก้า คูณ ยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะครับ เท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็ตอบได้เลย ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งข้อ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่หาครน.ของ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสาม ข้อนี้มีถึงสามจำนวนนะครับ มีถึงสามจำนวน ในการหาครน.นะครับ ถ้ามีสามจำนวน เราต้องหารได้อย่างน้อยสองตัวนะครับ หารลงตัวได้อย่างน้อยสองตัว เรามาดูกันนะครับ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสาม นะครับ อ่า จำนวนนับที่มาหารแน่นอนครับ สาม หารได้ลงตัว คุ้มเอาสามก่อนเลย สาม อะไรได้สิบสองครับ สาม สี่ สิบสอง นะครับ สาม อะไรได้ยี่สิบเอ็ดครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่า ต่อไป สาม คูณอะไรได้หกสิบสามครับ สาม คูณกับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หารต่อได้ไหมครับ ข้อนี้ หารต่อได้นะครับ เพราะว่าลงตัวอย่างน้อยสองจำนวนได้ใช่ไหมครับ คุ้มก็เอาเจ็ดเลยครับ อ่า ตัวแรกหารไม่ได้ ก็ดึงลงมาเหมือนเดิมครับ แต่อีกสองตัวหารได้ คือต้องหารได้อย่างน้อยสองตัวนะครับ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่า เสร็จแล้วหารต่อไม่ได้ก็สิ้นสุดการหารนะครับ อ่า ดังนั้น ครน.นะครับ ของ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และ หกสิบสาม อ่า ก็คือ คืออะไรครับ คือ สาม คูณ เจ็ด คูณ สี่ อ่า ตามจริง หนึ่ง เราไม่ต้องเอามาคูณก็ได้ อ่า ครูใส่ให้ชัดเจนเลย เผื่อนักเรียนงงนะครับ อ่า คูณทุกตัวไปเลย อ่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ข้อนี้ครับ ได้เป็น สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ เราก็ตอบได้เลยครับ ชึบ สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า วิธีทำ ง่ายมากนะครับ หาครน.ของ สิบแปด สามสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นะครับ หารสั้นเหมือนเดิม อ่า เราก็หาจำนวนนับที่สามารถหารได้ลงตัว หก หารได้ครับ อ่า ผมว่า หก หารได้ หก อ่า หก อะไรได้สิบแปดครับ หก สาม สิบแปด หก หก สามสิบหก แล้ว หก อะไรได้ เจ็ดสิบสอง ครับ อ่า หก หนึ่ง เป็น หก ก็จะเศษ หนึ่ง ใช่ไหมครับ หกอะไรสิบสองครับ หก สอง สิบสอง อ่า ได้นะครับ ต่อไปหารต่อได้ครับ อ่า เอา สาม เลย ใช่ไหมครับ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สอง เป็น หก สาม สี่ สิบสอง อ่า หารต่อได้ไหมครับ ได้นะครับ ลงตัวอย่างน้อย สอง ตัวนี่ แล้วก็เอา สอง มาหาร หนึ่ง เราก็ดึงลงมา สอง หนึ่ง เป็น สอง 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 เป็น สี่ เรียบร้อยครับ สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้น ครน.นะครับ ของ สิบแปด อ่า สามสิบหก และ เจ็ดสิบสอง คือ ก็เอา หก คูณ สาม คูณ สอง อ่า หนึ่ง เอามาด้วยเลย เดี๋ยวนักเรียนจะงง ใช่ไหมครับ อ่า แต่ตามเป็นจริง หนึ่ง คูณอะไรก็ได้ตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่า ตอบได้เลย ชึบ เจ็ดสิบสอง นะครับ ต่อไปข้อที่หก อ่า อีกสามข้อนะครับ ข้อที่หก วิธีทำ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ หาครน.ของ สิบแปด นะครับ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสาม นะครับ ตั้งหารเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า จำนวนนับที่มาหารได้นะครับ อ่า เอา สาม ก่อนเลย สาม หารได้แน่นอน สามอะไรสิบแปดครับ สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง เป็น หก สาม หนึ่ง เป็น สาม เรียบร้อยครับ หารต่อได้ไหมครับ ได้นะครับ เอา สาม เหมือนเดิมเลย ได้ทั้งสามจำนวนเลย อ่ะ สาม สอง เป็น หก เออ ไม่ได้สิ เจ็ด หารได้ไหมครับ ไม่ได้ดึงลงมาไว้ก่อนครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า หารต่อได้ไหมครับ ได้นะครับ เอาแม่ เจ็ด อ่า สอง หนึ่ง ลงมา อ่า เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด อ่า หารได้อย่างน้อย สอง ตัวนะครับ สิ้นสุดการหารเลยนะครับ ดังนั้น ครน.นะครับ ของ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ หกสิบสาม ก็คือ สาม คูณ สาม คูณ เจ็ด คูณ สอง ไอ้หนึ่ง สองตัวไม่เอามาได้ไหมครับเนาะ ไม่เอามาก็ได้เพราะว่าอะไรคูณหนึ่งก็ได้ตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เท่ากับ สอง ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวไม่ใช่สิ อ่า ปึ๊บ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ใช่ไหมครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตอบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะ เรียบร้อยครับ ที่ครูอุ้มไม่เอาหนึ่งมาเพราะว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวของมันเองนะครับ มีค่าเท่าเดิม ต่อไป สองข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดครับ วิธีทำ หาครณ.ของ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ แล้วก็ สี่สิบสอง นะครับ เอาอะไรมาหารดีครับ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ และ สี่สิบสอง เอาสาม สามได้ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบ เป็น สามสิบ สาม หนึ่ง อ้าว เดี๋ยวกลับมาก่อน สาม หนึ่ง เป็น สาม เศษเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่ง สาม สี่ สิบสอง อ่า หารต่อได้นะครับ อะไรครับ เอา เจ็ด ได้ไหมครับ เนาะ เอา เจ็ด เจ็ด เลย อ่า เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด อ่า สิบ หารไม่ได้เราก็ดึงลงมา เจ็ด อะไรสิบสี่ครับ เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ ต่อไปหารต่อได้เอา สอง อ่า หนึ่ง ดึงลงมา สอง ห้า เป็น สิบ สอง หนึ่ง เป็น สอง อ่า ไปต่อไม่ได้ก็สิ้นสุดการหารนะครับ ดังนั้น ครน.นะครับ ของ ยี่สิบเอ็ด อ่า สามสิบ และ สี่สิบสอง ก็คือ คืออะไรครับ สาม คูณ เจ็ด คูณ สอง คูณ ห้า อ่า หนึ่ง คูณไม่เอามานะครับ อ่า ว่า หนึ่ง คูณอะไรก็ได้ตัวของมันเองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ สองร้อยสิบ นะครับ ตอบได้เลย ชึบ อ่า สองร้อยสิบ นะครับ อ่า ต่อไปข้อสุดท้าย อ่า วิธีทำ หาครณ.ของ สี่สิบห้า เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เราก็หาตัวมาหารครับ อ่า ไม่คิดอะไรมากครับ ห้า หารได้ลงตัวแน่นอนใช่ไหมครับ ห้า เก้า สี่สิบห้า นะครับ อ่า ห้า อะไรได้ เก้าสิบ ครับ ห้า คูณ สิบแปด นะครับ ได้ เก้าสิบ ห้า อะไรได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็คือ ห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หารต่อได้ไหมครับ ได้นะครับ ก็คือเอา อ่า หารต่อได้เราจะสิ้นสุดการหารทำไม อ่า ก็ต้องหารต่อสิครับ เอาอะไรครับ เอา เก้า มาหารเลยได้ไหม อ่า เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า สอง สิบแปด นะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่า สิ้นสุดการหาร อ่า ฝนก็จะตกแล้วนะครับ ดังนั้น อ่า ครน.ของ สี่สิบห้า เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็คือ ห้า คูณ เก้า คูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม อ่า เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า นะครับ ข้อนี้เอาหนึ่งมาให้ด้วยนะครับ มีค่าเท่าเดิมนะ อ่า ก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เรียบร้อยครับ อ่า ภูมิรีบหน่อยเพราะว่ากลัวฝนตกนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ อ่า ยังไงก็ฝึกบ่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปหน้าคลิปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ สำหรับป .หก นะ สวัสดีครับ